สวัสดีครับ S T Time Optic นะครับ วันนี้เรามีกรอบแว่นตา New Balance มาเสนอให้ท่านนะครับ เพียงกรอบละ สามพัน กว่าบาทนะครับ กรอบละ สามพัน กว่าบาท ดูรุ่นไหนถูกใจ วงปากกาไว้ได้เลยนะครับ วงปากกาไว้ได้เลย รุ่นไหนสวยบอกเราได้ สวยใหม่เท่รอทุกอัน แบบรุ่นใหม่ๆล่าสุดของ New Balance นะครับ ชอบอันไหนบอกได้ ปากกามาวงไว้เลย แล้วก็ถามมาได้ พระเอกนนท์เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ของเราของแท้แน่นอน S T Time Optic นะครับ โทรศัพท์ติดต่อก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง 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 หก แปด สอง แปด แปด นะครับ S T Time Optic เราพร้อมบริการทุกท่าน แบบเป็นกันเอง เราส่งให้ถึงมือท่านเลย ชอบอันไหนถามมาได้ อันหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ ทุกอันเป็นของแท้มีกล่อง มีผ้าให้พร้อมพร้อมถุงด้วยเลย พร้อมส่งให้ถึงที่ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ S T Time Optic นะครับ ผมอยู่พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก ศูนย์ แปด สอง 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 หก แปด สอง แปด แปด นะครับ สวัสดีครับ